สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลจะมาแนะนำเหรียญสามารถขายได้ แล้วก็ช่องประกาศรับซื้อนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆติดตามรับชมตลอดไป เหรียญที่ขายได้ก็คือ 10 บาท ปีพ.ศ. 2549 เนื้อเกินมีเรือเนื้อเกินนะครับ ขนาดไหนประมาณไหนใหญ่เล็กยังไงที่จะขายได้ก็มาชมกัน เหรียญแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านี้ก็ไม่ต้องเก็บนะครับ เหรียญที่สองมาก็โตขึ้นนิดหนึ่ง เหรียญที่สามก็ยาว เหรียญที่สี่ก็มีสองลำนะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเกินมีเรือที่สามารถขายได้นะครับ ราคานะครับเขาก็รับซื้อตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายตกลงกันนะครับ แต่ถ้าจะถามว่าร้านไหนประกาศรับซื้อ คือเหรียญเนื้อเกินมีเรือนี่ไม่มีร้านไหนประกาศรับซื้อหรอกนะครับ แต่มันขายได้นะครับ ขายได้ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อที่เขาประกาศรับซื้อช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่องป้านาฏคนใจดีนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือเนี่ยนะครับ ถ้ามีเหรียญหลักนะครับ ถ้ามีเหรียญหลัก เหรียญหลักก็คือ 10 บาท ปี 2541 และปี 2542 นะครับ ปี 2531 นี่ก็หายากนะครับ แต่ก็ถ้ามีนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลัก ปี 2531 ปี 2542 ปี 2541 ปี 2542 นี่คือเหรียญหลักนะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อเกินมีเรืออย่างนี้ก็รวมไปกับเหรียญหลัก ส่งขายให้กับป้านาฏ ชัวร์ รับรองการันตีได้ ชัวร์แน่นอนถ้ามีเหรียญหลัก เหรียญย่อยๆ ก็สามารถรวบรวมแนบไปนะครับ ป้านาฏรับซื้อแน่นอน พิจารณาให้ตามราคายุติธรรม ทั้ง พอใจทั้งคนซื้อและคนขาย นะครับ อยากรู้ข้อมูลลึกๆรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็ ติดตามช่องของป้านาฏคนใจดี นะครับ ผมการันตีได้นะครับว่าป้านาฏซื้อจริงเพราะว่าผมเคยขายให้ป้านาฏมาหลายรอบแล้ว นะครับ ประเภทเหรียญย่อยและมีเหรียญหลักไปด้วย นะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ คนชอบเหรียญ คน ชอบเหรียญหารายได้เสริม เกี่ยวกับการ เก็บเหรียญขายเหรียญ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ